ขออนุญาตครับ
ตัวเล็กเล็กใส่เล็กดัดฟัน วายผมสั้นผิวขาวน่าสนใจ
พี่มีแผนบางอย่างวะจอน เมื่อกี้พี่เห็นสาว 2-3 คนอยู่ตรงนู้น ถ้าเราแบบไปขอให้เขาแบบเป็นแบบถ่ายรูปรถดีไหม เฮ้ยแต่พี่ไม่กล้าเลยพี่ต้องรวบรวมความกล้าเลย
หน้าด้านไออด
นะได้ไอโออะไรวะ พี่ไปบอกเขาดีกว่าไหม
ใช่
โอเค มาแล้วมาแล้ว ขออนุญาตครับ
ตัวเล็กเล็กใส่เล็กดัดฟัน วายผมสั้นผิวขาวน่าสนใจ
รบกวนขอเป็นแบบถ่ายรูปกับรถหน่อยได้ไหม ได้ไหม มาเลยเดี๋ยวส่งรูปให้พอถ่ายเสร็จ
เธอน่ารัก
มีตากล้องอยู่ ไม่สามคนเลยสามคนเลย สามคนเลยมาจากไหนครับเนี่ย สงขลาเลยในตัวเมืองเลย
แอบชอบเธอมานานแล้วรู้ไหม
พี่ก็อยู่สงขลาขี่รถมา นี่เดี๋ยวไปถ่ายกับคันนี้นะ
อยู่ดีๆก็เกิดรู้สึกอิจฉา
ตรงนี้ก็ได้ทีละคนก็ได้ทีละคนสามคนเลยก็ได้สามคนเลยสามคนสามคน สามคนยืนเรียงเลยก็ได้ขอช่วยหน่อย มา ครับผม คนหนึ่งยืนตรงนี้ครับผม
อยากเข้าไปทำความรู้จัก
โอเค ยิ้มหน่อยหนึ่ง สองสาม อีกทีอีกที อ่ะหนึ่งสอง สาม อีกทีครับผม หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ชอบไหมครับบ่าวคนนี้
แล้วมันเพื่อนทานเบอร์
คนไหนเพื่อนตาล
เสื้อชมพูไง
เอ้า
ถือปืน
<laughs> อะไรวะโลกมันกลมจังวะตาล
เอาดูเดี๋ยวตรงกันไหมนะคนนี้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย คนไหนคนไหน
คนหน้าคนเสื้อชมพูอ่ะ
<laughs>
นี่คนเสื้อชมพูนี่
อ้าวแล้วมึงไม่บอกเราเป็นเพื่อนมึงเหรอบางตาล
ดูสตอรี่ล่าสุดอยู่ร้านไหนอ่ะ
อ้าว แล้วไม่เข้าไปทักล่ะตาล
เพิ่งเห็น
โถ่เอ้ย
เฮ้ดีเขาไม่ตบเรา
<laughs> เฮ้ยรถจอนแม่งกลับไปไม่ต้องล้างเอาเข้าห้องกางมุ้งได้เลยนอนกอด
ครับพ่อ
<laughs> โอเคเดินทางกันต่อไป ไป ฮะนี่ก็เป็นขากลับเลยนะครับวันนี้นะครับเรามาออกทริปกับบังจอนนะครับ วันยังไงล่ะ วันนี้บังจอนมาจากสตูลเลยครับเดินทางมากับเพื่อนๆนะครับก็จะมีกิวครับผมกิวแล้วก็ไอซ์นะครับแล้วก็กาฟิลครับผมส่วนคนนี้บังตาลแล้วก็บังชอนนะครับผมเรามากันที่สิงหนคร ขากลับเลยนะบังตาลนะตอนนี้เป็นเวลา 4:30 แล้ว
ใช่มาลุ้นกันว่าโซ่จะหลุดไหม
เฮ้ยรถเกิดอะไรขึ้นขามา
โซ่หย่อน
โซ่ย่อน
รถนี้มันคลายออก
โอ้น็อตคลาย
โซ่อะ
โอ้โหมันแย่งซีนจัดเลยว่ะ เรากำลังพูดเรื่องโซ่กันอยู่ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปปรับโซ่ก็ได้กลับบ้านก่อนโอเคจะบังตาล สตาร์ทเลยครับผม ไปครับผม เย้ บังตาล บังตาลพลังคนวด <laughs> บังตาลไม่มีจอแดนแล้วนายขายไปซะแล้ว ว้าว อ้าวที่เหลือมาช้าจัง <laughs> ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ channel mnf RiderTH อยู่กับผมวัวชน <laughs> แชท ขอโทษเลยเข่ายาวนะเราอ่ะตุ้ย <laughs> ตามไป มาโจ ดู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  ตามไปเดี๋ยวเราจะไปแบนโค้งแบบดิจิตอลกันบนเกาะยอ <laughs> นำโดยบังชอนนะครับ น้องไอ้ครับผมเอลเอ็นจุน200 ม้าครับผม ไปเลยไปเลย ไปเลยครับผม ไปเลยฮะ ไปเลยฮะ <laughs> คนหล่อต้องตามหลังเว้ยสุดท้ายแฟนหล่อรู้จักป่ะ แม่โคตรเท่จริงๆเลยเว้ย ดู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  โอ้โห นี่หรือพลังอำนาจของ200แรงม้า แชท ซัดขวาไป โอ้โหรถจูนี่มันโทษดีจริงๆเลยไปฟังกันดิ โอ้โหตุงตั้งตุงตั้งตุงตั้ง โอ้ยตำรวจ ทริปนี้นะครับบางชอนบอกว่านะครับขามาเนี่ยบางชอนแกงในมะขามบอกว่าขี่120ขากลับนี่บอกว่าขี่80พอจริงๆนะบางจอนก็ไม่ได้ขี่เร็วอะไรมากมายนะครับขากลับก็อย่างที่เห็นนะครับ อุ้ย ใส่รองเท้า อุ้ย ใส่รองเท้ารูด เอ้ย มาอึ๊บได้แล้ว <laughs> ผูกรองเท้าแบบโหลยถ้วยมาก ไปเลยบิ๊กไบค์ ว้า ทางตรงแล้วจะไม่ ไปเลยเพื่อนๆ มาขามมาและจ้า ไปเป็นโค้งแบบดิจิตอลกัน3 4 5ขอโทษ ขอโทษไปเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหสนั่นหวั่นไหว เฮ้ยขี่รถกันหลายๆคันเนี่ยมันสะใจแบบแปลกๆแล้วทุกคนนะ เฮ้ยนี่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 มานี่มานี่มานี่ ดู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 ว้าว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  ไปแล้วเพื่อนๆ สันโค้งเลยเพื่อนๆ ขอโทษ ขอเจ็บ โอ้ยเอาละฮะ จะเลี้ยวไหมครับคันนี้จะเลี้ยวไหม ไหน ไป วิ่งไหม บังตามอยู่ไหนวะ เอาละเว้ยก็โยสุกินเว้ย โอ้โห ย่างโหดครับบอกเลย โอ้โอ้โอ้ดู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 บ้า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  สัดโค้งไปเลยครับผม เออสัดโค้งไปเลยเออ ชะลอครับผม เอ้ย สักโค้งไปเลยโค้งซ้ายจัดไป ดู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  โอ้ยอย่างโหด อย่างโหด โอ้โห โคตรมัน <laughs> เดี๋ยววงจรน่าจะเข้าเมืองนะครับส่วนนายมะขามก็ขอตัวกลับบ้านนะครับผม นี่แหละครับตีไอขี่แบบชิวๆ A56N 200 ม้า นี่บังจอนทันแล้วไปเลยฮะบังจอนฮะ ขากลับไม่เหนื่อยเท่าไหร่เว้ย <laughs> ไม่เหนื่อยตายายเลยหรอ <laughs> โคตรเมื่อย เอาละเว้ยเอาละเว้ย เอาละเว้ย เดี๋ยวรอบังจอนก่อนบังจอนน่าจะแยกไปเลยนะครับ แล้วขามก็กลับบ้านนะครับ ก็ขอบคุณมากครับทุกคนที่ติดตามชมนะครับทีมนี้ก็มาขี่สนุกสนุกกันนะครับตอนรับบังจอนจากสตูลนะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับก็บังจอนมาขี่รถเล่นด้วยกัน บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย วิ่งไหมวิ่งไหม <laughs> ครับผมขี่รถปลอดภัย <laughs> นานแล้วไม่ได้เจอบังจอนเมื่อก่อนบังจอนเรียนอยู่สงขลาได้เจอกันทุกวันเอ้าบังตาลหายไปไหน <laughs> เฮ้ย มัวแบบ ต้อนรับแขกรับเชิญ ส่วนน้องนี่หายเลย <laughs> ลืมไปบังตาลโซ่หย่อนโอ้ เอ็นดูจัดเลยบังตาลเดี๋ยวมาเจอที่บ้านดีกว่านะบังตาลนะ โอเคเราที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวาจาใดการกระทำใดที่ดูไม่เหมาะสมนะครับ ก็อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ มันไม่ดีนะครับ ผมการขับขี่ที่เร็วเกินไปก็ อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับอันนี้นะมะขามไม่แนะนำแล้วก็ไม่ส่งเสริมด้วยนะครับจะเอาเป็นแบบอย่างนะครับดูเพื่อความบันเทิงวันนี้นะมะขามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับผม